หลังจากได้ชมเรื่องราวที่น่าสนใจของพิพิธภัณฑ์วังวรดิศและได้เรียนรู้ถึงพระกรณียกิจของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพไปบางส่วนในสัปดาห์ที่แล้ว อีกหนึ่งพระกรณียกิจที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือพระองค์ทรงจัดวางระเบียบการบริหารราชการให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทรงให้ยกเลิกประเพณีให้ข้าราชการทำงานที่บ้าน โดยกำหนดให้มีการประชุมที่กระทรวงทุกวัน และมีกฎระเบียบที่ชัดเจน นอกจากนี้พระองค์ยังทรงเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับข้าราชการ โดยทรงเสด็จออกตรวจราชการหัวเมืองอย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะ
ข้างบนนี้ดูโล่งมากเลยนะคะ
เป็นเฉลียงหลัง
อ๋อค่ะ
ชั้นบนของ ตำหนักใหญ่วังวรดิศครับ
ค่ะ
เป็นสถานที่ ที่เตือนใจคนปัจจุบันให้เห็นว่า สมเด็จท่านโปรดเอกลักษณ์ของความเป็น ชาติไทยอย่างยิ่ง
แต่ดูเหมือนท่านจะให้ความสำคัญมากในเรื่องของการทำประโยชน์ให้กับชาติการทำตัวเป็นคนดีมากเลยนะคะ
ท่านตรัสไว้เองว่าความรักชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งที่ สอนให้แก่กันไม่ได้ มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติของคนในชาตินั้นๆ
ห้องนี้เป็น
ห้องนี้เป็นห้องแต่งพระองค์
ค่ะ
เป็น ชุดฉลองพระองค์สมเด็จพระบรมรงค์ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์
อ๋อ
เวลาเสด็จออกงาน
ค่ะ
ที่เรียกว่าเป็นงานพระราชพิธีนะครับ
อืมค่ะ
โดยปกติไม่ได้ทรงฉลองเช่นนี้ นะครับแล้วก็ยังมีสิ่งอันพนน้อยต่างๆที่เก็บรักษาไว้เป็นความทรงจำที่วังนี้ก็เป็นสิ่งของเครื่องใช้
อ่า อืม ขออนุญาตนะคะโอ
ของสมเด็จกรมพระยาดำรง
้
เป็นมุ้งที่สมเด็จพระบรมรงค์ได้ ใช้ประทับนอนตั้งแต่ยังเป็นทารกน้อยท่านจะได้เห็นถึงความรักและความผูกพันเป็นเรื่องที่เล่ากันมาบอกเจ้าจอมมารดาชุ่มวันไหนที่ไม่ได้พบ ลูกชายของท่านเมื่อเวลาที่ทรงเจริญพระชันษามากขึ้นแล้ว ด้วยสาเหตุของการไปปฏิบัติราชการถ้าจะนำมุ้งเนี่ย มากอดไว้แล้วก็มาจูบมาหอม ดุจประหนึ่งว่า พระโอรสของท่านอยู่ในมือนะครับในอ้อมอกของท่านอ้อมแขนนี่เป็นฉลองพระองค์
อันนี้เป็นฉลองพระองค์
ของทั้งพระองค์ท่านแล้วก็ของ พระโอรสของท่าน
อืมค่ะ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าเป็นความผูกพัน กับราชการ ในกองทัพไทยนะ ทรงรับราชการเป็นนายทหารม้า เป็น cavalry man
อืม
ที่ มีความสามารถ
ค่ะ แต่ว่าคำว่าข้าราชการนะคะบางคนคิดว่าพอมาเป็นแล้วเนี่ยเหมือนกับได้มาเป็นเจ้าคนนายคนได้มาสะดวกสบาย
ราชการที่สมเด็จกรมพระยาดำรงได้ทรงนิยามไว้แปลว่า ความเมตตายิ่งกรุณายิ่ง โดยเฉพาะความหมายของข้าราชการฝ่ายปกครอง
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
คำว่าเมตตายิ่งกรุณายิ่งนี้มีความหมายที่ไพศาลเหลือเกิน เป็นห้องที่ถือว่าเป็นบ่อกำเนิดของหนังสือพระนิพนธ์ต่างๆสมเด็จกรมพระยาดำรงเป็นจำนวนมาก
อ๋อค่ะ
ทรงใช้ห้องนี้ในยามกลางวัน หรือในวันหยุดราชการเรียกว่าห้องทรงพระอักษรจะมีหนังสือ ประดับประดาไว้เป็นความทรงจำว่าทรงเป็นนักค้นนักเขียนที่เรียกว่ามือฉมังทีเดียวมีบันทึกบอกเล่าไว้โดยหม่อมเจ้าพูนพิสมัย
ค่ะ
ว่าพระองค์ท่านทรงงานตราบจน3วันสุดท้าย ก่อนสิ้นพระชน
อ๋อ
นะครับ สิ้นพระชนเมื่อวันที่1ธันวาคม 2486 3 วันเท่านั้นก่อนหน้านั้นที่
อืมค่ะ
แพทย์ถวายคำแนะนำว่าขอให้หยุดทรงงานได้แล้ว
อืม
พระองค์ท่านทรงเชื่อ
ค่ะ
แล้วก็ใน3วันสุดท้ายก็ไม่ได้ทรงงานเลย และในวันที่1ธันวาคม ที่กราบเรียนท่านไปก็คือพระองค์ท่านได้ เสมือนหลับไป ยูเนสโกแห่งสหประชาชาติได้ถวายพระเกียรติได้อ้างถึงสาเหตุสำคัญประการหนึ่งคือเป็นนักโบราณคดีนักประวัติศาสตร์และทรงมีความเป็นครูบาอาจารย์โดยจิตและวิญญาณ
ยกย่องท่าน
จึงได้ประกาศ พระเกียรติคุณถวาย ให้ทรงเป็นคนไทยคนแรกที่เป็นบุคคลสำคัญของโลกครับโครงบทนี้ครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่คนรุ่นใหม่ๆหลายคนไม่ค่อยคุ้นเคยกัน นี่ทางพิพิธภัณฑ์วังวรดิศก็ได้อัญเชิญมา
ยามเยาว์เห็นโลกล้วนแสนสนุก
แสนสนุก
เป็นหนุ่มสาวหลงสุขค่ำเช้า กลางคนเริ่มเห็นทุกข์สุขคู่กัน
คู่กันนอ ตกแก่จึง
อ๋อตกแก่จึง
ตกแก่จึงรู้เขาว่าล้วนอนิจจัง
รู้เขาว่าล้วนอนิจจัง
ครับ
อ่านตอนแรกยังไม่เข้าใจพออ่านสุดท้ายปุ๊บ
ครับ
สุดท้ายเข้าใจ
คือบรรทัดสุดท้ายโดยทันทีเลยเราจะเห็น
ปลงเลยค่ะ
ค่ะ
ว่าทุกอย่างเป็นสัจธรรม
อืม
นะครับเป็นธรรมชาติของทุกชีวิตที่เกิดขึ้นมา ถือว่าเป็นห้องสุดท้ายที่ผมขอนำท่านทั้งสองชม
ค่ะ
เป็นหัวใจของตำหนักใหญ่วังวรดิศ
อืม
เรียกว่าห้องพระบรมอัฐิ
อ๋อค่ะ
ครับเป็นที่ประดิษฐาน พระบรมอัฐิของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1ของรัชกาลที่2รัชกาลที่4และรัชกาลที่5 และของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เป็นห้องที่เรียกว่าเป็นหัวใจของวังเพราะว่าสมเด็จจะทรง แต่งกายฉลองพระองค์นุ่งขาวห่มขาว เพื่อที่จะขอ
อืมค่ะ
พระราชทานพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปรากฏอยู่ณที่นี้ ให้ได้คุ้มครองวังวรดิศคุ้มครองชีวิตของสมาชิกในครอบครัว
อืมค่ะ
และที่มากไปกว่านั้นก็คือขอพระราชทานพรให้ได้คุ้มครองประเทศสยาม
ค่ะ
ประชาชนชาวสยาม
อืม
ให้มีความร่มเย็นเป็นสุข สืบไป
อืม
หลังจากที่คุณเหลนนะคะได้พาพวกเราทั้งสองคนเนี่ยเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์วังวรดิศก็ทำให้เราทั้งสองคนเนี่ยรู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ตื้นตันใจเป็นอย่างมากค่ะในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ
อือฮึ ซึ่งเราทั้งสองคนนะคะก็อยากจะให้คุณผู้ชมทุกท่านค่ะทำตัวตามคำสอนของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพค่ะในการเป็นคนดีของคุณพ่อคุณแม่ของสังคมการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงและการอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ